สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณนิวและคุณน้องทั้งสองคนนะครับ
วันนี้ก็โทรมาตามแนวทางของอาจารย์ยอดโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ได้เลขเด็กแฝดมาหรือยังพ่อ
ครับได้แล้วครับเขาให้มาแต่เช้าเลยตอนนัดเขา
อ๋อ ครับครับ FC เขารอกันเยอะเลยใช่ไหมพ่อเลขเด็กแฝด
ก็ก็เยอะเหมือนกันเลยมีแต่คนถามเยอะเหมือนกัน
ครับงวดก่อนแม่น้องเด็กแฝดเขาถูกเยอะไหมพ่อ
โอ้เขาได้เป็นแสนเลยครับ
ถูกเป็นแสนเลยป่ะพ่อ
ครับ
อ๋อแสดงว่าเขาถูกทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับถูกทั้งสองตัวสามตัวแล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวอีกต่างหาก
โอ้ ครับ
ได้เลขท้ายสองตัวล่างก็ได้
ครับ
แล้วก็ อย่างอื่นเขาก็ได้เหมือนกันครับ
ครับครับผม แล้วงวดนี้เขาให้เลขมาหลายตัวไหมพ่อ
ของรุ่นนี้เขาก็ให้ชุดเดียวครับ ทั้งสองตัวก็มีสองชุด แล้วก็สามตัวให้ชุดเดียว
ครับ ก็คือแต่ละงวดนี้เขาให้เลขมาไม่ไม่หลายตัวใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับเขาให้ไม่เยอะหรอกครับ
โอ้ครับผม อืม ก็คือได้เลขของน้องเด็กแฝดแต่ว่าเลขลับนี่ก็คือเงียบไปเลยใช่ไหมพ่อ
ครับเงียบไปเลยต้องใช้เจ้าของเป็นยังไงก็ไม่รู้
อืมครับ ก็คือถ้างั้นงวดนี้นี่เราเน้นไปที่เลขของเด็กแฝดไปเลยใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับ แล้วก็เลขอ่าย้ำอีกทีคือเลขสูตรคำนวณผม ยังไม่ตอบทิ้งยังยืนยันเหมือนเดิมก็จะยืนยันให้
ครับ แล้วงวดนี้คุณพ่อได้ซื้อลอตเตอรี่หรือว่าหยิบจับลอตเตอรี่หรือยังพ่อ
ก็ได้อย่างละสองใบครับ แต่ตามตัวหาไม่ได้ได้แต่สองตัวได้สองห้ากับสองเจ็ดอย่างละสองใบครับ
ครับสองห้ากับสองเจ็ดอย่างละสองใบใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืมครับ แล้วที่งวดนี้ของน้องเด็กแฝดนี่ให้มามีตัวไหนบ้างพ่อ
เออเออเอาเลยเนาะ
ครับ
ครับ เลขเด็กแปดสามคนหลานอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ เขาให้มาแปดสี่เจ็ดเม็ดเดียวครับ
แปดแปดอะไรนะพ่อ
แปดสี่เจ็ดครับ
แปดสี่เจ็ด
ครับ และก็คือเจ็ดกับสองสี่มีแค่นั้นแหละครับ ให้บนล่างไปเลยไปกลับ
ครับ
ครับก็มีแค่นั้นแหละ
โอ้ครับ ก็คือให้บนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งแค่นี้ใช่ไหมครับพ่อ
ครับใช่ครับ แต่ก็สองตัวก็เขาให้กลับตัวแล้วก็ให้ซื้อกันบนกันล่างด้วยครับ
อืมครับครับผม แล้วเขาได้บอกที่มาที่ไปของเลขไหมพ่อหรือว่าเลขนี้ได้มายังไงครับ
ก็ได้กับเด็กแฝดที่เคยให้เคยบอกถูกมาเลยครับ เขาบอกมา
ครับอืมเห็นเห็นว่าเด็กเด็กแฝดเด็กแฝดสามนี่ก็คือเมื่อก่อนนี่บอกถูกสามตัวบ่อยมากเลยใช่ไหมพ่อ
ครับโอ้แต่ก่อนนี่ถูกจนดังเลยถูกจนดังเลยแหละ
ครับ
รวยจนจนแม่เขารวยเลย
โอ้เคยเคยถูกกี่งวดติดพ่อน้องเด็กแฝดแต่ก่อนเนี่ยพ่อ
แต่ก่อนโอ้เจ็ดเป็นงวดละมั้งครับสามตัวนะจะปกแต่สามตัวนะ
โอ
เลย้นั่นไปจำไม่ได้ตอนตอนนั้นเขายังเป็นเด็กๆอยู่ครับ
ก็คือถูกสามตัวนี่ประมาณเจ็ดแปดงวดซ้อนเลยใช่ไหมพ่อ
ครับพูดติดกันเลยที่จำได้นะไอ้ที่เกินนั้นก็ ก่อนนั้นก็หลายงวดเหมือนกัน
ครับ
ครับถูกตั้งแต่เขากำลังหัดพูดเป็นอ่ะ
อืมครับผมโอ้แสดงว่าเป็นเด็กที่มีบุญเยอะเนาะบอกเลขพ่อแม่ถูกตลอดใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับ เขาก็พ่อแม่เขาก็ได้มาแต่ก่อนละทีละสี่แสนห้าแสนทีละอ่าแสนสองแสนก็ได้ได้เกือบทุกงวดแหละ
อืม อืมครับผมแสดงว่าแม่น้องเด็กแฝดนี่เคยถูกงวดละสี่ห้าแสนนี่ก็เคยถูกใช่ไหมพ่อ
ครับเคยได้ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับแล้วส่วนตัวเขาแม่เด็กแฝดได้บอกไหมไหมพ่อว่างวดนี้เขาเล่นเยอะมากน้อยแค่ไหนพ่อ
เขาเขาเขาให้มาเยอะอยู่แต่ผมไม่ได้เอาเขาคือให้หกซองอีกตัวหนึ่งจะเอาเพิ่มอีกไหมครับ
ตัวตัวไหนนะพ่อ
หกซองตัวเน้น
หกสอง
มันมีในสูตร
อ๋อ
ครับ
แล้ว
แต่ว่าหกสองมีในสูตรแล้วนะพ่อ
ครับมีมีมีเหมือนกันเหรอ
ครับครับพ่อหกสองมีในสูตร
เป็นตัวกลับเก้าสองห้า
เป็นตัวกลับเก้าสองห้านะพ่อ
โอ้ครับครับโอ้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเอากันไว้ด้วยก็ได้พ่อหกสองเนาะ
ก็มี ครับครับถ้าเอาคำไปด้วยก็ดีเหมือนกัน
ครับ
เพื่อบางที FC คนไหนเขาไม่เข้าใจก็ให้เขาเขาอย่างนั้นไปเลย
ครับครับผมเดี๋ยวคุณพ่อย้ำสูตรคำนวณให้หน่อยพ่อตั้งแต่ตัวเด่นแล้วก็ตัวตัววิ่งเลยพ่อ
ครับอาสูตรคำนวณรัฐบาลไทยวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ สูตรของอาจารย์ยอดนะครับ มีให้วิ่งรูดบนสองครับ แล้วก็วิ่งล่างหนึ่งครับ
ครับ
ส่วนจับคู่สามตัวให้ก็เก้าสองห้าสี่สองเจ็ดตัวเน้นสองหางครับ
ครับ
แล้วก็ตัวรองตกกันคือหนึ่งแปดหางเดียวก็แปดหนึ่งสองหนึ่งแปดแปดหนึ่งสองหางเดียว แล้วก็ อ่าชุดสองตัวให้ไปกลับ ซื้อกันบนและล่างทุกตัวด้วยนะครับ คือสองห้าสองเจ็ดสองหางนี้ครับ ตัวเน้นครับ
ครับ
แล้วก็ชุดรองตัวกันคือหนึ่งสองกับแปดแปดสูตรนี้สูตรคำนวณได้ตั้งแต่ออกเสร็จก็คำนวณได้ภายในสิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ
ครับ
แล้วก็มีล่างพิเศษ แต่ให้กันบนด้วยครับ คือล่างพิเศษเม็ดเดียวคือเก้าหนึ่งครับ
โอ้ ครับผม
หนักที่ล่าง แต่ให้ขึ้นบนบ้างนิดๆก็ดีเหมือนกัน
ครับ
กันไว้ ครับก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้แหละก็ ขออวยพรเนาะให้ FC ทุกท่านที่ได้ติดตาม อาจารย์ยอดทางช่องนิวพารวยและน้องอ่าพารวยนิวพาโชคนะครับ ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องคุณนิวและคุณน้องด้วยทุกท่านนะครับ และขอให้โชคดีในวันที่ 16 วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ให้โชคดีร่ำรวยกันยกช่อง แล้วก็ขอให้ FC และทาง คุณน้องและคุณนิวนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง มีโชคมีลาภทั่วหน้ากันยกช่องนะครับสวัสดีครับ
ครับผม แล้วแล้วอืม
ความฝันมีไหมคะพ่องวดนี้
ยังไม่ฝันเลยครับ
เงียบเลยใช่ไหมคะ
ครับเงียบเลย
แล้วช่วงหลังๆมาได้ฝันเห็นตากับยายบ้างไหมคะพ่อ
แต่ ไม่ฝันเองเลยครับ แต่ว่าไอ้เพื่อนบ้านวันพุธที่ผ่านมาก็เข้าท้องบนท้องล่าง
โอ้ ครับผม
ได้
อืม
ตั้งแต่ได้สารมาแกแกเงียบไปเลยใช่ไหมคะพ่อ
ได้มี นั่นแหละเงียบไปเลยไม่รู้ยังไงครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ก็คืออันคลิปโค้งสุดท้ายนี้ก็คือได้ทั้งเลขเด็กแฝดแล้วก็สรุปเลขคำนวณไปด้วย ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับใช่ครับถ้าฝันได้ยังไงเดี๋ยวผมก็จะบอกองค์สุดท้ายให้อ่าวันออกมาได้ครับถ้ามี
อื ม ครับ ครับผม
มีอะไร
ถ้างั้นก็เอาสรุปเด็กแฝดกับสูตรคำนวณนี่นะพ่อเนาะก็ค่อนข้างที่จะหลายตัวแล้วนะครับ
ครับโอเค ครับก็อย่างนั้นแหละครับ
แต่ว่าคุณพ่อนี่เน้นไปทางสูตรคำนวณหรือว่าเด็กแฝดพ่อส่วนใหญ่
ก็เด็กแฝดก็ก็เน้นเหมือนกัน สูตรคำนวณก็เน้นเหมือนกันครับจะไม่ชอบยิงไอ้สูตรคำนวณยังไงก็ยังยืนยันให้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่วนเลขเด็กแฝดสามคนก็ยังเอ่อเน้นให้อย่างที่เขาให้มาแหละครับ
ครับ
ก็ยืนยันว่าก็ชอบเหมือนกัน
ครับ
ก็ให้ FC ไปพิจารณาดูเอาเองครับ
ครับผม ก็คือแล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปลงทุนในเนอกมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่ FC เลยใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับไอ้อยู่ที่ FC จะไปตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่
ครับ เดี๋ยวเราท้ายคลิปยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์ยอดมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางสูตรคำนวณนะคะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูแนวทางเด็กแฝดสามคนนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของเด็กแฝดนะคะ 8 4 7 2 4 แล้วก็ 62 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ